ไปดูกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษกันหน่อยนะครับ เอฟ เอ ครับครับเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับคริสตัล พาเลซที่สนามเวมบลีย์ก็ปรากฏว่าเป็นแมนยูครับที่เฉือนเอาชนะไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ สอง ประตูต่อหนึ่งครับนี่คือจังหวะลูกแรกครับที่คริสตัล พาเลซของอลันพาดิวครับได้มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหต้องบอกครับว่าเมื่อวานนี้คริสตัล พาเลซได้ก่อนจากเจสันปันเชียนครับนาทีที่ เจ็ดสิบแปดครับและเป็นอีกหนึ่งประตูที่เราบอกว่าเป็นความหวังของคริสตัล พาเลซแต่ว่า ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตีเสมอได้ครับนาทีที่ แปดสิบเอ็ด จากกวนมาต้าแล้วก็แมนยูครับมาเหลือผู้เล่น สิบ คนหลังจากที่คริสมอลลิงครับโดนใบเหลืองใบที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับโดยช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยปีศาจแดงมาได้การยิงของเจสซี่ลินการ์ดครับส่งผลให้หมดเวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะคริสตัล พาเลซไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก็พังงาดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองได้สำเร็จครับถือเป็นแชมป์เป็นสมัยที่ สิบสอง ด้วย แล้วก็ทำให้ทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นสโมสรที่ได้ถ้วย เอฟ เอ คัพมากที่สุดเทียบเท่ากับอาร์เซนอลที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้จากผลการแข่งขันที่แมนยูได้แชมป์ครับทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ เจ็ด ของตารางได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าด้วย เป็นการคว้าแชมป์ที่เราบอกว่าแฟนๆปีศาจแดงเนี่ยลุ้นใจหายใจคว่ำเหลือเกินนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่อาจจะติดตัวหลุยส์ฟันกาวเป็นแชมป์ถ้วยใบสุดท้ายก็ว่าได้ครับเพราะว่ามีข่าวข่าวว่า บี บี ซี ประกาศครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีการตั้งโชเซ่ มูรินโญ่แทนที่ของตำแหน่งหลุยส์ฟันกาวนั่นเองครับ